หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ ขอมาเล่าเรื่อง ว่านพรายผุดนะครับ ว่านพรายผุด นะ ว่ากันว่าว่านพรายผุดอันเนี้ยเนี่ย จะฝังตัวอยู่ใต้พื้นดินลึกนะครับจะลึกแค่ไหนนั้นผู้เล่าเองก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ จะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินก็ เพียงเฉพาะช่วง ทุกวันพระเท่านั้นนะครับ8ค่ำหรือ15ค่ำประมาณนั้นนะ เป็นว่านที่อยู่ในรูของว่านนี่ก็จะคล้ายๆรูหนูนะคือ มีขุยๆอยู่ตรงปากรูนะครับอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็คือมีขุยนี่คำว่ามีขุยเหมือนกับ รูหนูครับขอใช้คำว่าคล้ายนะครับไม่ใช่ซะทีเดียวนะ และก็ขนาดของรูนั้นนะอาจจะไม่เท่ากันเพราะขนาดของรูก็น่าจะพอดีกับตัวว่านนะ อาจจะมีขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ตามอายุของว่านนะครับอันนี้ อยากจะให้ท่านผู้ชมจินตนาการดูนะ และการจะเก็บว่านชนิดนี้เนี่ย ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญอย่างมากนะครับ คุณตาท่านเคยเล่าให้ฟัง เพราะว่าว่านพรายผุดนะครับ ว่านพรายผุดนะ เขาก็จะพลุบหายลงไปในรูลึกใต้ดินทันทีถ้ามีสิ่งผิดปกตินอกเหนือจากวิสัยธรรมชาติก็คือว่า จะเก็บว่านเนี่ยต้องเข้าใจวิธีเอานะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเอะอะ เข้ามารู้สึกผิดปกติว่านนี้ก็จะพลุบหายลงรูไปเลยแบบพริบตาเดียวนะครับก็คือเหมือนลักษณะ ที่เราไปเหยียบหนามไมยราบอะไรประมาณนั้นเวลาเราไปโดนแล้วก็ยุบตัวประมาณนั้นนะครับแต่ว่านสิ่งนี้จะไวกว่านะ ไว ประมาณว่า เหมือนกับเหล็กไหลประมาณนั้นนะครับ ผู้คุณตาท่านเล่าให้ฟังอย่างนั้นนะ การจะตัดว่านพรายผุดเนี่ยก็ต้องมีคาถากำกับนะครับ และต้องตัดอย่างไวแล้วก็แม่นยำนะครับลักษณะแบบว่าฉับเดียวขาดนะเอาให้อยู่ว่างั้นเถอะนะ พร้อมกับท่องคาถาสั้นๆ6คำนะห้ามพลาดนะ จังหวะอะไรก็แล้วแต่ท่องคาถา ท่องให้ครบนะเงื้อง ง้างมีดเรียบเตรียมเฉือน แล้วก็เริ่มท่องเลยตวัดจุ๊บให้ขาดทีเดียวนะครับ หรือไม่ก็ลักษณะว่าท่อง6คำเสร็จฟันฉับเลยทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ คาถาก็มีอยู่ว่า โส ปิ ติ อิ มะ มัง เมื่อตัดได้แล้วนะฮะเมื่อตัดได้แล้วก็ต้องห่อด้วยใบบัวนะครับท่านว่าคุณตาท่านบอกผมนะครับ ต้องห่อด้วยใบบัวแล้วก็ต้องเสกเป่าด้วยคาถาอันเดิมนั่นแหละคาถาที่ตอนตัดนั่นแหละ กำกับอีกทีเพื่อกันว่านแอบหนีนะครับเพื่อกันว่าว่านแอบหนีว่างั้นเถอะนะ ถ้าจะมีใครคอมเมนต์ประมาณว่าตัดแล้วจะหนีได้ยังไงนะ ก็อย่าลืมว่าของที่มีดีในตัวมีฤทธิ์มีเดชคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆที่เราจะ ควบคุมเขาให้อยู่นะครับ หรือใครจะมีคอมเมนต์บอกให้เอาจอบไปขุดนะ ก็อยากจะบอกว่าหารูว่านให้เจอก่อนนะ การขุดแบบบ้านๆ ปู่ย่าตายายสมัยก่อนเขาคงคิดมาก่อนเราอยู่แล้วล่ะนะเพราะเชื่อว่า เท่าที่สังเกตนะครับอาชีพนายพรานคุณตาของผมก็ถือเป็นนายพรานคนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า ท่านไม่เคยเข้าป่าลึกเท่านั้นเอง ป่าลึกมากก็ ไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ป่าใหญ่ สัตว์ใหญ่แถวบ้านไม่มีนะครับ ถ้ายุคโบราณคุณตาจริงๆท่านก็เคยเล่าว่า แถวบ้านที่อยู่เนี่ย ก็ยังมีเสือมีช้างอยู่นะครับแต่ผู้เล่าเกิดมาก็สิ่งเหล่านั้นก็มาลายหายไปหมดแล้วนะ แล้วก็สมัยก่อนอาชีพนายพราน กับการหาว่านหายาเนี่ยน่าจะมีคนทำเยอะอยู่ไม่น้อยนะ แต่ว่าการจะต้มว่านต้มยาเนี่ย ผู้ที่ น้ำว่านยาที่เป็นมหาสรรพคุณอันเลิศอันนี้เนี่ยคนโบราณเขาก็มีเคล็ดความเชื่อตามพิธีกรรม คือ เคล็ดความเชื่อนี้เขาก็บอกสอนกันมาปากต่อปากครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ หรือญาติผู้ใหญ่บอกลูกบอกหลานสอนลูกสอนหลานตัวเองนะให้สืบทอดกันมาอันนี้ก็ มันก็จะตรงกันเป๊ะๆก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็โดยภาพรวมแล้วน่าจะ คล้ายๆคลึงๆกันอะไรประมาณนั้นนะโดยการที่หม้อต้มยาเนี่ย หรือถ้าเป็นยุคที่ทันสมัยหน่อยอาจจะมีปี๊บนะสมัยนั้น ปี๊บนี่ น่าจะมาก่อนใครนะ หม้อต้มยาสมัยก่อนหม้อต้มยาก็จะเป็นหม้อดินนะครับ ก่อนที่จะมาต้มเนี่ยเขาก็จะลงอักขระยันนะอักขระยันทั้ง4ตัวเอาไว้ในหม้อนะไม่ว่าจะเป็นปี๊บหรือหม้อต้มยาเขาก็จะลงอักขระยันเนี่ยไว้4ด้านเลยนะ ยันตัวที่ว่าก็จะมียัน ทุ สะ นิ มะ นะยันทั้ง4ตัวอาจจะเขียนไว้4ทิศนะครับหรือจะมีอะไรกำกับเพิ่มเติมนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เกจิอาจารย์ผู้เข้มขลังณวันทำพิธีนั้นนะครับ และฟืนที่จะใช้ต้มว่านยาเนี่ยก็ต้องไปเก็บมาจากป่าช้านะครับจะไปเก็บฟืนไม้ทั่วไปถ่านไม้เอาแก๊สมาก็ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเคล็ดนะ แล้วก็ฟืนที่จะนำมาต้มยาเนี่ย ก็ต้อง ไปหามาจากป่าช้าเนี่ย7แห่งเลยนะหรือถ้าจะเรียกว่าฟืน7ป่าช้าก็น่าจะได้อยู่นะครับถ้าตามเรื่องราวเนี่ยถ้านิยามใหม่นะ นิยามเก่าก็จะเป็นประมาณว่าไปเก็บมาจากป่าช้า7แห่งนะ ถ้าคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเรียกว่าฟืน7ป่าช้าก็น่าจะเข้าใจง่ายนะครับ แต่ก็ต้องเก็บให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับฟืนที่ว่าเนี่ยต้องเก็บให้เสร็จภายในวันเดียวนะเราก็ให้ครบ7ป่าช้านะ ห้ามเกินนั้นคือเก็บ กันตั้งแต่เช้ายันเย็นนั่นแหละแต่ต้องให้ครบ7ป่าช้านะ จะเป็นไม้อะไรก็ได้ก็ขอให้แค่ไปหยิบเอามาจากป่าช้าแล้วเป็นไม้แห้งนะครับเป็นไม้ฟืนนะ การจะไปเอาฟืนเขาก็มีเคล็ดความเชื่ออีกนะครับ นะต้องเป็นช่วงเดือนมืดที่ตรงกับวันพระแรม15ค่ำเท่านั้นนะ เราอาจจะไป เก็บตอนกลางวันนี้ก็ได้แต่ว่าเป็น ให้ตรงกับวัน พระแรม15ค่ำนะในช่วงเดือนมืดนะ และถ้าจะทำพิธีต้มว่านยาเนี่ยจะต้องเลือกวันที่ตรงกับวันของเทพพระการหรือพระยมนะครับ วันนั้นเลยก็คือวันเสาร์นั่นเองแหละครับวันเสาร์นะครับแล้วการที่จะ บางเกจิอาจารย์เขาอาจจะ มีการลงอักขระใส่ ดุนฟืนดุนนั้นด้วยก็ได้นะครับท่อนฟืนท่อนไหนๆอะไรก็ว่าไปนะลงยันอาจจะมีไม้นี้ลงยันนี่ลงยันใส่ไม้ก่อนจะเผาก่อนจะไปทำเป็นฟืนอะไรก็ขึ้นอยู่กับเกจิอาจารย์ท่านนั้นๆนะครับ และ น้ำที่จะนำมาต้มว่านยาเนี่ยจะต้องเป็นน้ำฝนกลางหาวนะครับ ท่านผู้ชมพอเข้าใจไหมครับคำว่าน้ำฝนกลางหาวนะ ก็ ลองไปหาเสิร์ชดูความหมายนะครับมีหลายความหมายแต่เป็นสิ่งดีๆนะครับ และตอนว่านลงหม้อเนี่ยก็ต้องบริกรรมคาถาพญายมไปด้วยนะครับ โดยมีคาถาว่า ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ คาถานี้ต้องท่องให้ครบ7คาบนะ7คาบ7จบก็หมายถึง7ครั้งก็อันเดียวกันบอกเอาไว้ก่อนเผื่ออาจจะมีท่านใดไม่เข้าใจนะช่วงที่ เขาเอา ตัวว่านลงหม้อเนี่ยเขาก็จะบริกรรมคาถาไปท่องไป ให้ครบ7จบพอ7จบนั้นก็คือว่านก็จะครบลงไปตามจำนวนที่ต้องการเต็มหม้อพอดีว่างั้นเถอะนะครับว่านที่เตรียมเอาไว้นั้นก็จะครบ ท่องก็จะจบพอดี7จบนะประมาณนั้นนะครับ และ เขาก็จะต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆฟืนก็ใส่ไปเรื่อยๆนะให้ครบ3วัน เมื่อได้3วันแล้วผู้อาบจะต้องนุ่งขาวนะครับก่อนจะอาบนี่ก็ต้องเปลี่ยนผ้า นุ่งขาวทำตัวให้บริสุทธิ์นะอยู่ในศีลในธรรม ผ่านพิธีบังสกุลเป็นก่อนนะจากนั้นก็ลงไปแช่หรือลงอาบ หรือบางทีก็จะเป็น พระท่านก็อาจจะ อาบให้ก็ได้ลดให้เป็นขันแรกอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขณะที่อาบอยู่นั้นนะครับก็จะมี เกจิอาจารย์หรือผู้ขมังเวทหรือพระผู้ทำพิธีเนี่ยสวดคาถาพญายมไปตลอดจน อาบครบ7ครั้งนะครับ ก็คือต้องอาบให้ครบ7ครั้งนะครับ ถ้าครบ7ครั้งแล้วถือเป็นอันเสร็จพิธีว่างั้นนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเขาก็จะมาลองวิชานะครับ อาบเสร็จเขาจะมาลองวิชานะของมีคมอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะลองว่าได้ผลไหมนะครับจริงๆเขาก็ต้อง ลองมีดนะมีดคมๆนะมาลองฟันดูอะไรประมาณนั้นนะครับ สมัยก่อนคุณตาบอกว่า คนทำเขาทำจริงๆแล้วก็ขลังจริงๆนะครับ อันนี้ผู้เล่าเองก็เชื่อนะครับเพราะว่าเคยเห็นกับตา ไม่ใช่พิธีกรรมที่ลอง เสร็จแล้วฟันกันเองนะไม่ใช่นะครับเป็นหลายๆเรื่องนะในที่เกิดในชีวิตประจำวันเคยเห็นเคยรู้มานะครับ ในยุคโบราณนั้นเหมือนเขาจะเน้นความแข็งแกร่งนะคงทนและก็ กล้าหาญนะครับอันนี้คือเท่าที่สังเกตเนาะ สังเกตจากเรื่องราวต่างๆนะแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเน้นเมตตามหานิยมกันจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเท่าที่สังเกตเพราะว่าส่วนใหญ่ทำมาหากินไม่ต้องไปตีรันฟันแทงหรือไม่ต้องไปแย่งบ้านชิงเมืองเหมือนสมัยก่อนนะครับอันนั้นการที่มีสงครามอยู่เนืองๆมีการสู้รบกันอยู่บ่อยๆผู้คนก็เลยต้องเน้นความแข็งแกร่งและก็คงทนพร้อมกับความกล้าหาญไปด้วยนะครับ ใครเข้มแข็งคนนั้นก็ชนะสมัยก่อนเนาะแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยใครเก่งกว่าใครหาเงินได้เยอะกว่าหรือใครมีความสามารถ ไต่ระดับ ให้ตัวเองอยู่เหนือกว่าผู้อื่นนะ ก็ เป็นซะคือก็แข่งแย่งเหมือนเดิมแต่ว่า แข่งแย่งในวิธีใหม่แข่งแย่งในรูปแบบ อีกรูปแบบหนึ่งก็ว่างั้นก็ได้นะครับ เล่าไปแล้วนี่ก็น่าเสียดายนะครับที่คนรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสได้เห็นว่านพรายผุดอันนี้นะครับ ว่านพรายผุดนะแม้แต่ผู้เราเองก็ ไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าเกิดไม่ทันนะ คุณตาบอกว่า เริ่มหมดไปตั้งแต่คุณตาเริ่ม ใช้วิชาอาคมเป็นแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ คุณตาบอกว่า ช่วงที่สูญพันธุ์ไปนั้นคุณตากำลังอยู่วัยหนุ่มนะครับคือเริ่มหายากขึ้นเริ่มไม่มีแล้วเริ่มหาไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ พอคิดว่าน่าจะเป็น ป่าไม้ถูกลุกลานนะครับน่าจะเป็นเพราะอย่างนั้นนะครับเพราะส่วนใหญ่คนโบราณที่เล่าเรื่องว่านเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ของ ที่มีอิทธิฤทธิ์ในตัวส่วนใหญ่เขาจะไปนำมาจากป่าจริงๆกันทั้งนั้นนะครับแต่สมัยนี้เห็นโพสต์ขายกันพรึบไปหมดไม่แน่ใจว่า อันเดียวกันกับที่ คนโบราณเขากล่าวถึงหรือเปล่าอันนี้ผู้เราเองก็ ไม่สามารถระบุได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็บางตัวก็ถือว่าสวยงามนะบางตัวก็ชื่อเหมือน แต่อาจจะไม่ใช่อันเดียวกันก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ผู้บริโภคต้องระวัง ไปด้วยต้องคิดไปด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าป่าหายไปสมุนไพรหลายตัวก็หายไปด้วยว่านยาก็หายไปเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับ แล้วก็สมัยก่อนเป็นที่นิยมอย่างมากเลยครับเพราะว่า ว่านพรายผุดเนี่ยให้คุณในด้านคงกระพันชาตรีและด้านอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับอีกหลายอย่างนะว่านยาอื่นๆก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เพียงแต่ ว่านพรายผุดอันนี้นะครับ แล้วก็สมัยก่อนอาชีพในพรานกับ ผู้แสวงหา ของป่ามาขายเนี่ยน่าจะเยอะมากนะครับก็เลยกลายเป็นว่าของป่านี่ก็ถูกลุกรานไปเรื่อยก็จะหายไปเรื่อยนะครับ นอกจากว่านพรายผุดเนี่ยก็ยังจะมีว่านอีก108ชนิดนะครับ คำว่า108ชนิดของคนโบราณเนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึง มากมายจนนับไม่ถ้วนว่างั้นเถอะนะครับพวกเราก็จำมาได้แค่ไม่กี่อย่างนะครับ ในส่วนผสมนั้นที่เขาทำพิธีชุบน้ำอาบว่านยากันนั้นนะครับ คุณตาก็เล่าให้ฟังว่ามีหลายชื่ออยู่แต่ผู้เราจำได้ไม่กี่ชื่อเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ยินว่า ว่านฟ้าทลายนะครับนี่จำได้แม่นนะ ว่านฟ้าทลายนี่ น่าจะเป็นคนละอย่างกับฟ้าทลายโจรนะครับอันนี้น่าจะคนละอันกันนะคนละตัวนะครับต้องบอกกันก่อนเกรงว่าบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะ เหมือนสังเกตดู คอมเมนต์น่าจะ สังเกตดูแล้วก็คือ1น่าจะดูคลิปไม่ครบ2ฟังไม่ทัน3แปลผิดนะแปลความหมายผิด ก็เลยเข้าใจกันผิดไปนะครับ ก็ว่าน ฟ้าทลายนะครับ ฟ้าทลายกับฟ้าทลายโจรเนี่ยน่าจะคนละอันนะครับ แล้วก็อีกมีอีกตัวหนึ่งนะครับว่านมหิงสานะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเด่นด้านให้พละกำลังไม่รู้จบคงทนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะ ถ้าท่านใดจะเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องของว่านมหิงสานะครับคอมเมนต์มาได้นะครับหรือเพิ่มเติมในว่านอื่นๆก็ได้นะครับ จะเป็นการดีมากแล้วก็ขอเป็นความรู้นะครับ ผิดพลาดประการใดเนี่ยบอกกล่าวกันได้ยินดีรับฟังนะครับแต่ประเภทที่แบบว่าอย่าเกลียนอย่ากวน ก็ขอเถอะครับ <laughs> อย่าโพสต์มาเลยนะเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของ คนบางทีเขาอยากได้ความรู้จริงๆจังๆนะครับ มีอีกว่านหนึ่งเท่าที่จำได้ก็น่าจะเป็นว่าน10ทิศนะครับ ว่าน10ทิศนะครับไม่ใช่ว่าน4ทิศนะ ว่าน10ทิศเนี่ยปัจจุบัน ผมเห็นเขาโพสต์ขายก็คือว่าน4ทิศนะ ว่าน4ทิศนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าอันเดียวกันหรือเปล่าแต่จริงๆน่าจะไม่ใช่เนาะพวกเราเองก็ขอไม่กล่าวถึงว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะชื่ออาจจะคล้ายกันก็ได้นะ เพราะว่าว่านที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ คุณตาหรือผู้รู้ทั้งหลายท่านได้บอกเอาไว้ว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้วในบางส่วนนะบางส่วนก็ยังพอมีเหลืออยู่นะ พื้นที่ ก็ไม่แน่ใจว่า เพื่อนบ้านเรานะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย ยังพอหาได้อยู่หรือเปล่าอันนั้นผู้เราก็ไม่มีข้อมูลนะครับ คุณตาของผมเคยบอกว่าการไปเก็บว่านนั้นนะต้องดูเวลาด้วยนะครับเพราะเวลาคือส่วนสำคัญ อาถรรพณ์หรือตัวยาในว่านเนี่ย ก็จะอยู่ส่วนไหนของตัวยานะครับท่านบอกว่ามีทั้งรากทั้งต้นและใบนะเราต้องดู ถ้าจะไปเก็บก็ต้องเวลาไหนสมมุติว่าจะไปเก็บใบว่านอยู่ช่วงใบ ช่วงเวลาไหน ตัวยาอยู่ที่รากของว่านเราต้องไปเก็บ ช่วงเวลาไหนนะ คุณตาท่านบอกเอาไว้แต่ว่าผู้เล่า ต้องขออภัยอย่างมากเพราะจำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้จริงๆเลยท่านเคยบอกเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ว่านบางชนิดนี่ก็จะหาได้จากป่าช้าเท่านั้นนะครับและตอนที่เก็บว่านก็ต้องเป็น แล้วต้องไปเก็บตอนกลางคืนด้วยนะครับวันพระอย่างเดียวก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วจะคว้าเลยก็ไม่ใช่นะครับ ต้องมีบริกรรมคาถากำกับก่อนจะเก็บว่านนั้นอีกต่างหากนะอันนั้นก็ เป็น พิธีกรรมพิธีการในการ หรือเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งที่ ผู้รู้และก็ครูบาอาจารย์หลายๆท่านแนะนำลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้นะครับ และก็การไปเก็บว่านยาเนี่ยแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละชนิดนะก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าจะเอามาทำอะไรและหวังผลแบบไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คลิปนี้นำความรู้มาเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าใครมีความรู้อะไรเด็ดๆหรืออยากจะเสนอแนะให้ความรู้ แนะนำกันมาได้นะครับโพสต์กันมาเลยนะครับหรือมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าให้ผู้เล่าฟังหรือจะนำมาเล่าสู่กันฟังก็ดีนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นการถ้ามีผู้เล่าหลายๆคนบางที ก็จะเป็นการดีถือเป็นเพิ่มความรู้นะครับถ้าเล่าในสิ่งเดียวกันก็จะตอกย้ำว่านี่คือ สิ่งที่ถูกต้องแต่คนโน้นเล่าทีคนนี้เล่าที เรื่องราวมาอาจจะ ไม่ตรงกันบ้างแต่อยู่ในเนื้อหาเดียวกันก็จะถือว่าตรงกันนะครับ อันนี้นำมาฝากกันประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบคุณและก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ